บุกบ้านไอดอลสาวไอรา LingOrm มีคนขาดใจหลังโดนแยกคนละสี สาม mentor ลุ้นหนักเรนเดียร์พาเข้าครัว น้ำตาลกับแรงบันดาลใจรักสุขภาพ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มีข่าวแววมาว่านักร้องสาวเบอร์หนึ่ง gen ห้า ตัวย่ออรอและบอดี้การ์ดตวสนิทกันเกินเบอร์ใช้หน้าที่เกินกว่าเหตุเอ้ยยังไงล่ะคะเนี่ย ครั้งแรกบุกบ้านนักร้องซุปตาเบอร์ท็อปจากค่าย บี อี ซี Music ออมกรณพัฒน์หรือคนในวงการเรียกว่าไอราศศินา คลื่นลูกใหม่ที่กำลังเป็นที่น่าจับตามองในตอนนี้ พร้อมล้วงความลับความสัมพันธ์กับบอดี้การ์ดส่วนตัว หลังเห็นทั้งคู่ใกล้ชิดและดูแลกันมากกว่าลูกค้า วี ไอ พี ค่ะ
หนูว่ามันเป็นแค่มุมกล้องนะคะ อาจจะมีการเข้าใจผิดอะไรเกิดขึ้นนิดหน่อย เราก็ต้องเข้าไปสิคะ ไปเซ็นเอกสารไปยื่นเอกสารทำทำงานด้วยกันเนาะ
ใกล้ชงใกล้ชิดอะไรคะไม่มี
อืม
เราเป็นบริการดเราก็ต้องเข้าไปทำงาน แล้วก็เอาสัญญาไปให้เขาเซ็นแค่นั้นแหละค่ะ
จริงค่ะจริง เพราะฉะนั้นนะคะ เตรียมจิกหมอนไว้ได้เลย เพราะว่าซีนนั้นอาจจะใกล้กว่าที่คุณคิดใกล้ขนาดนี้ไหมคะ สีฟ้าทุกคนยกเว้นพี่หลิงไม่ต้องฟัง เดี๋ยวเจอกันหน่อย ของเธอไม่เป็นไรนะ
โอ้ยเธอหวานเจี๊ยบ หาเรื่องเขาไปทั่วแต่ยอมให้พี่หลิงคนเดียวจริงๆนะคะน้องออม เพราะถึงแม้โชคชะตาจะจับให้อยู่กันคนละสี แต่ความเป็นจริงมีคนแอบห่วงกันอยู่ไม่น้อย ส่วนเรื่องกีฬาก็จะแข่งกันเต็มที่มารอ F บัตรงาน Girl Cup Presented by Mama พร้อมกันวันพรุ่งนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะ
แบบแรกที่รู้คือเสียใจจริงๆ อยากอยู่กับพี่หลิง
ก็คิดว่าเขาจะดูแลตัวเองได้หรือเปล่า เขาจะมีแรงวิ่งหรือเปล่า แต่เราอยู่สีฟ้านะก็จิตตัวเองก่อน เพื่ออยู่ดีๆ เอ้าทำไมอยู่สีชมพูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีหรอกกีฬาสีก็คือกีฬาสีเราจะแข่งกันอย่างเต็มที่
สามารถไปซื้อบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
The Face Thailand ซีซั่นหก อาทิตย์นี้ เปิดแคมเปญแรกกับรันเวย์สุดท้าทายทำเอาสาวๆ ผู้เข้าแข่งขันถึงกับกุมขมับ มาลุ้นกันว่า mentor แต่ละคนจะงัดไม้เด็ดอะไรมาสู้กัน ห้ามพลาดวันเสาร์นี้ สี่โมงครึ่งค่ะ เรนเดียร์ปริศยาไปเรียนรู้อาชีพใหม่กับการขายข้าวกล่องเดลิเวอรี่งานนี้เรนเดียร์บุกตรงเข้าห้องครัว เก็บทุกเคล็ดลับความอร่อย พร้อมรับแรงบันดาลใจดีๆ ในการสร้างอาชีพ Job Star กว่าจะเป็นเสาร์นี้บ่ายสามโมงตรงค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ติดตามเดียจากรายการ Job Star กว่าจะเป็นนะคะ วันเสาร์นี้บ่ายสามโมงตรงนะคะ รับรองว่าถ้าได้ดูเนี่ยสนุกแน่นอนค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง นอกจากได้โชว์ฝีมือการแสดงในนับแปดแล้ว น้ำตาลพิจักขณายังได้แรงบันดาลใจในการรักสุขภาพด้วย เรื่องนี้ต้องขยี้ค่ะ
เรื่องเนี้ยด้วยความที่หนุ่มๆเขาออกกำลังกายกันเยอะใช่ไหมคะ ตัวเราก็มีความรู้สึกว่าเราต้องหันกลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ก็มีกินคลีนบ้าง จากเรากินหวานร้อยเราก็เริ่มกินหวานน้อยอะไรอย่างเงี้ย เราเริ่มรู้สึกว่าอ๋อนี่ไงวิถีของคนสุขภาพดีมันมันเป็นอะไรอย่างนี้ หรือว่าแบบอย่างเวลาเพื่อนๆเขาแชร์กันว่าเขาไปวิ่งกันตอนเช้า แล้วที่ตลาดรถไฟมีร้านถั่วปั่นร้านนึงอร่อยมาก เออเราวิ่งเสร็จเราปุ๊บเราซื้อถั่วปั่นมากินสดชื่นอร่อย เราก็ขับรถไปเลยซื้อถั่วปั่นแล้วกลับบ้าน มันเป็นจุดประกายเล็กๆน้อยๆที่มีความรู้สึกว่าเออทำให้เราได้กลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเห็นพวกเขาเป็นไอดอล
อยากมีแรงบันดาลใจเหมือนน้ำตาล นับแปดวันจันทร์ตอนจบค่ะ
มาตาลดามากับสสสก่อนเคารพธงชาติเย็นวันเสาร์นี้เสนอตอนสูงวัยให้พร้อมเตรียมก่อน สี่สิบ สวัสดีค่ะ